จ่าบอมน้องผู้กำกับการเบิ้มปวดใจโพสต์อาลัยพี่เราเด็กบ้านนอกไม่เหมาะที่แบบนี้ วันที่ 13 กันยายน เวลา 8:30 น.ที่ศาลา 5 วัดตรีทศเทพทางครอบครัว ยาวไทยสงฆ์พร้อมผู้บังคับบัญชา และเพื่อนตำรวจได้ทำพิธีเคลื่อนย้ายร่างของพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับการ2 บกทล.เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดใหญ่ท่าเสา จังหวัดอุตรดิตถ์โดยฝ่ายเจ้าหน้าที่ของวัดตรีทศเทพและตำรวจ บกทล.ได้ทำการขนย้ายพวงหรีดขึ้นรถบรรทุก6 ล้อเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดใหญ่ท่าเสา จังหวัดอุตรดิตถ์จากนั้นได้มีการตั้งรูปพันตำรวจเอกวชิราหมวกขาวและกระบี่ไว้หน้าโลงศพ เวลา 9:15 น.น้องชายของพันตำรวจเอกวชิราได้เดินเข้าไปพูดกับร่างของพันตำรวจเอกวชิราในโลงศพ ก่อนจะเดินมาหอมรูปหน้าศพหันไปกอดเพื่อนที่ติดตามมาด้วย ผู้สื่อข่าวเข้าไปสอบถามว่าได้พูดคุยอะไรกับพันตำรวจเอกวชิราน้องชายที่น้ำตาคลอเบ้า เอามือทุบที่หน้าอกซ้ายพร้อมบอกว่าผมรักพี่ชายผมรู้เขาเป็นนักรบ ต้องรับผิดชอบก่อนปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์ต่อโดยก่อนหน้ามารับร่างพี่ชายจ่าบอมน้องชายผู้กำกับการเบิ้มได้มีการโพสต์อาลัยถึงพี่ชายเนื้อหาว่า สิ่งหนึ่งที่พ่อกับแม่สร้างลูกชายสองคนนี้มาคืออย่าเอาเปรียบใครต้องมีความรับผิดชอบลูกผู้ชาย และชายชาตินักรบไม่เป็นไรนะพี่ชายของผมมาอยู่ในหัวใจของบอมนะยังเหลือนักรบอีกหนึ่งคนจะสานต่อเอง กลับบ้านนะกลับมาเตะบอลด้วยกันนะเรามันเด็กบ้านนอกไม่เหมาะกับที่แบบนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมร้อยล้านคำรักพี่เบิ้มมากๆนะพี่ชายผู้ที่มีแต่ให้